สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็บรรยากาศทงไฮทงหน้าคือเก่าเด้อครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านก็รอคอยอยู่ครับผม เพราะว่าอาจารย์เพิ่นเพิ่งจะ อันคำนวณแล้วเด้อครับผมครับ อาจารย์ชายแดนครับพี่น้องเนาะ โดยเฉพาะเลข โยนลงน้ำของเพิ่นครับผมครับถือว่าสุดยอดครับพี่น้อง โดยเฉพาะ เลขบนครับโยนลงน้ำงวดที่ผ่านมาครับผม เพิ่นกับเลขเด่นเพิ่นกับเข่าที่หกเด้อครับพี่น้องเข่าที่หกเพราะว่า ชนหกกันอยู่สองเสี้ยนครับผมครับ แต่ว่าอาจารย์ก็จับคู่ว่าเขาครับ แต่ว่าที่พี่น้อง เอฟ ซี รอคอยก็คือเลขดับบนนี่แหละครับผมหรือว่า เลขทีมลงน้ำของอาจารย์ครับผม แปดเก้าศูนย์ครับมีแต่เลขดังๆทั้งนั้นบ่มาเลยครับพี่น้องครับงวดที่ผ่านมา เอามาตามกันต่อเด้อครับพี่น้องสู่กันต่อครับ กับอาจารย์ชายแดนสูตรสี่เซียนเช่นเคยครับผม ครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับอาจารย์ ครับเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผมครับฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์และก็อูน้ำชัยในเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังเลข อาจารย์ชายแดนสูตรสี่เซียนงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกสิบหกกันเลยครับ อาจารย์ครับ
ครับ
เก่ามาเชียร์สวัสดีอาจารย์ชายแดนครับผม
สวัสดีครับ
ครับโอ้เสียงดังฟังชัดคือเก่าครับผม
โอ้เปลี่ยนเปลี่ยนเครื่องใหม่เหรอครับ
ถอยเครื่องไหมบ่อาจารย์
ครับถอยไม่
ถือเรียกว่าครับผม
ผมบ่ถึกหรอกมันไปพอดีไป ไปดูงานของเขาไปมันถ่ายรูปบ่ชัดเจนไปมันเลยออกเครื่องใหม่มา
อ๋อครับผม ดูงานเรื่อยดีครับ
ครับไปดูงานตั้งแต่ไปตั้งแต่วันที่สิบแปดนั่นนะ
โอ้สิบแปด
ครับเพิ่งจะกลับมาไปตั้งห้าหกมื้อครับ ไปอุบลราชธานี
ไปอุบลแล้วก็ไป นอนโรงแรมสิบ่ครับ
ครับไปนอนโรงแรมครับ
โอ้ ครับ
ไปสัมมนาเรื่องหลายอย่างเกษตรเหมือนกันที่สุดออกไปเบิ่งเขาปลูกไอ้ผู้ดาเนี่ย
ครับ
ปลูกบักท่านเนี่ย ไปหาเสียบยอดเสียบหยังกับเขาไปเบิ่งโคกของหน้าเนี่ย
อ๋อ ครับ <laughs> เป็นแต่ม่วนเนาะครับผม
โอ้ยม่วนอยู่
<laughs> ครับอาจารย์ มักคือกันอยู่
ไปบ่มีการสิ้นสุดหรอกเดี๋ยวเขามาเชิญก็ไปตามเขานั่นแหละ
ครับผม ครับแต่ว่าตัวเลขก็คำนวณแล้วบ่ครับผม
ครับคำนวณแหละครับคำนวณอยู่นั่นแหละคำนวณโรงแรมแหละคำนวณ
<laughs> คำนวณอยู่ต่างจังหวัดเลยนะครับผม
บ้างคำนวณ ครับ
อันพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นอยาก ได้ถึงว่าจะเป็นเลขเด่นหรือว่าเลขเอ่อ โยนลงน้ำเนี่ยครับผมอาจารย์ โดยเฉพาะเลขบนนี่สุดยอด
ครับ ครับโอ้งวดนี้คำนวณเลขย้อนลงน้ำเลยตั้งหาตัวเลยงวดนี้ออกว่าหาตัวเลยงวดนี้
โอ้โห โยนลงน้ำหาตัว
ครับทั้งบนทั้งล่างเลยครับ
ครับ เหลือเลขเกิดหาตัว
มัน ครับมันสิอยู่ว่าแค่นั้นแหละ
ครับผมลองเบิ่งครับผม
ลองดู ครับ แต่ปกติมันก็อยู่นะตามตามตามสูตรมันก็อยู่อยู่
ตามสูตรอยู่ครับผมมีมีงวดบางหันที่ว่าสี่บ่อยู่แค่นั้นนะครับผมละลาง ครับ
ครับ
บนก็เอาอยู่อยู่อาจารย์
ครับอ่าลองเบิ่งครับงวดนี้
ครับผม
เอาเอาสี่เส้นกันเนาะ
ครับอาจารย์
เส้นหนึ่งได้หนึ่งครับ
เซียนหนึ่งได้หนึ่ง
เส้นสองได้สี่
เซียนสองได้สี่
เส้นสามได้สอง
เซียนสามได้สอง
เส้นสี่ได้แปด
เซียนสี่ได้แปด
ครับ จับ คู่สามตัวครับ
ครับผม
แปดสี่สอง
แปดสี่สอง
แปดสี่หนึ่ง
แปดสี่หนึ่ง
แปดสองหนึ่ง
แปดสองหนึ่ง
แปดหนึ่งหนึ่ง
แปดหนึ่งหนึ่ง
อ่าพิเศษห้อยมาเป็นแปดแปดหนึ่งครับ
แปดแปดหนึ่งครับผม
ครับ
พิเศษ
เพราะว่าหลักร้อยมันได้แปดกับหกครับ
หลักร้อยอาจารย์มีแปดกับหกครับผม
แต่ว่าหกนี่ติดดับครับเหลือแปดตัวเดียว
อ๋อครับ เหลือแปดตัวเดียวหมกขอกด้วยครับผมหลักร้อย
ครับเพราะว่าหกมันติดดับ
ครับ
สองตัวก็จะมีสี่สอง
สองตัวสี่สอง
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
พิเศษห้อยลงมาคือหกแปดครับ
หกแปดครับผม
ครับเลขพิเศษที่ห้อยลงมาครับ
ก็คือส้นตัวดับนี่ครับผม
ครับส้นตัวดับแต่มันห้อยมันติดมากครับส้นหก
ครับผม
หลักร้อยนี่จะเหลือตัวเดียวครับ
หลักร้อยเหลือตัวเดียวแปด
ครับ โยนลงน้ำไปจะมีเก้าห้าศูนย์สามหกครับ
เก้าห้าศูนย์สามหก
ครับนี่
เลข
โยนแม่มุ่นไปแล้วตั้งอยู่โรงแรมนี่แหละ
โอ้ โยนโยนทีมโยนโรงแรมลำน้ำมูลตัวนี้
ครับโยนไปอยู่บนอยู่ครับ
<laughs> ครับผมกลับมาถึงทางแล้ว ครับ
ครับเคยฟัง ออกจากโรงแรมมารถมาโยนลงน้ำหรือตุ้มรถ
โอ้อาจารย์ อาจารย์โหดมากเลยครับผมโยนหมดทั้งหาตัวเลย
โยนอยู่แต่ลำน้ำมูลนะครับสะพานแม่น้ำมูลมากโยนเลยครับ
ครับกำลังอ่อนมากเลยป่ะครับผมนี่
ครับ
ห้าตัวนี้ครับผม
มีแต่สี่ลงครับ
อะไรครับผม
สี่แต้มสามแต้มสี่แต้มสองแต้มครับ
ครับ อันใน
ครับเนี่ยน้ำมดนี่ครับ
ในบรรดาซีเซียนนี่ไผคะแนนหลายครับผมหรือว่าจังไดลำดับ
หนึ่งครับ หนึ่งมาเจ็ดครับ
หนึ่งเจ็ดแต้ม
ครับ
ครับ
แต่ตัววิ่งเด่นเด่นบนคือหนึ่งตัวเดียวนะครับศูนย์ก็ติดดับ เก้าก็ติดดับครับ
อืม วิ่งบนให้เป็นหนึ่งไปเลยครับผม
หนึ่งตัวเดียวเพราะว่าเลขติดมันจะมี เก้าศูนย์หนึ่งเนาะเลขไอ้ที่ตัวไปเลขติดของอาจารย์อาจารย์มีศูนย์กับหนึ่งเด่น
เอ่อ เลขดังๆเนี่ยครับผมเก้าศูนย์หนึ่ง
แต่ของของอาจารย์มีแต่แค่ไม่ไม่มีเก้าแค่มีแค่ของอาจารย์มีแค่ศูนย์ศูนย์กับหนึ่งแต่ศูนย์ไปติดดับ
ครับมันเหลือหนึ่งบัดนี้
ครับเหลือหนึ่งตัวเดียวครับ
ครับผม เหลือหนึ่งตัวเดียว โอ้เลขดับลงแม่น้ำมูลตุ๊บปองไปแล้วครับพี่น้อง
ครับ ห้าตัว
ครับ
แค่ห้าตัวครับ
ไหลลงแม่น้ำโขงไปเรียบร้อยเก้าห้าศูนย์สามหกห้าตัว
ครับ
ครับ ปันนี้ก็มาเลขล่างด้วยครับผม
เลขล่างก็จะมีอยู่ วิ่งเลขล่างนี่ศูนย์ศูนย์กับหกครับ
วิ่งล่าง ศูนย์กับหก
ครับศูนย์มาแรงครับ
โอ้ศูนย์มาแรงล่างด้วยครับผม
ศูนย์นี่มาตั้ง เจ็ดแต้มนะครับ
เจ็ดแต้มเท่ากับหนึ่งบนนะครับผม
ครับเท่ากับหนึ่งครับ หกมาหกแต้มครับ
ครับผม หกมาหกแต้ม จับคู่ครับผม
ครับ จากคู่ศูนย์หกครับ
ศูนย์หก
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่
ศูนย์สอง
ศูนย์สอง
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
ห้อยลงมาหกเก้าครับ
ห้อยลงมาหกเก้า
ครับ
พิเศษครับผม ก็คือเลขติดดับนี่นะครับผมเพิ่นกันไว้ครับผม
ครับ
โอ้ว่าแม่นอาจารย์ เข้าใจตัวที่
เลข เลขล่างไม่เกี่ยวครับเลขล่างไม่เกี่ยว
เลขล่างบ่เกี่ยวครับ <laughs> ตัวที่อาจารย์เลขพิเศษหกเก้าครับผมบ่ติดดับเด้อครับผม
เดี๋ยว ห้อยลงมาหกเก้าครับ
ครับ วันนี้เลขดับล่าง
ครับล่างละห้าตัวเหมือนกันครับ
โยนลงน้ำเพื่อกัน
ครับโยนลงนอนพร้อมๆกันนั่นแหละตั้งแต่แม่น้ำมูลนั่นนะครับ
ครับผม
เจ็ดแปดหนึ่งครับ
เจ็ดแปดหนึ่ง
ห้าสามครับ
ห้าสาม
ครับดูมันจะอยู่ไหมงวดที่แล้วสี่มันเอาไม่อยู่เนาะงวดที่แล้วแค่สี่ตัวเองงวดนี้ตั้งห้าตัวมันจะอยู่บ่
<laughs> ซีซีมันซีมันปีนขึ้นฟังนะอาจารย์
ต้องเสียงเอาหูขาด ถึงไปดูเหรอวะอาจารย์
<laughs> โอ้อาจารย์เบิ่งดีๆเด้อครับผม <laughs> ว่าว่าหัน ก็หญ้าขึ้นมาได้ยังไง อันนี้ครับผม
เออ
ลองเบิ่ง
ครับ
เลขดับล่าง แต่ว่าดับบนนี่สถิติเห็นแล้วเด้อครับพี่น้องตั้งแต่ตามอาจารย์มาท่านได้หลุดจักเทียเอาอยู่ตลอด ปาดเหลือเลขเกิดหาตัว
ครับ
เลขดับหาตัว นี่แหละครับพี่น้อง พิจารณาเบิ่งเอากับอาจารย์ครับ เกิด อากาศทั้งบนเป็นไงอาจารย์ครับผม
ครับเย็นแล้วครับเริ่มเย็นแล้วครับ
เริ่มเย็นแล้วนะครับ เขาก็เริ่มสิออก
ครับ
ห่วงแล้ว ครับ
โอ้เขาอาจารย์นี่ล่มแล้วนี่ระนาดมันงามโพดปีนี้
คือกันเลยครับผมเขาน้ำเชี่ยก็ล่มเหมือนกัน
ครับ
ครับล่มยุบมันเฉพาะต้นหมองนี่ละบุ้งนี่ครับ
ครับ
โอ้ครับอาจารย์ เอา ก็ได้ตามให้พี่น้อง เอฟ ซี เลยเด้อครับผมอาจารย์ครับทำเสร็จเสร็จอ่าสดๆร้อนๆนี่แหละครับผม ครับ
ครับ
พิจารณาเบิ่งไปน้ำกัน ครับ จังได้กัด งวดนี้ก็ขอให้เข่าเด้ออาจารย์ครับผมสูตรซีเซียนนี่ครับ
ก็อาจารย์กับผู้กันเนาะโอ้แปลกเวลาขึ้นเวทีนี่มันคือบ่ได้เรื่องเลยเนาะเป็นมวยวัดคือเขาว่าเลยเนาะ
<laughs> อัน งวดว่าหันสองเซียนส้นกันที่หกวันนี้ครับผม
ครับเมื่อที่แรกนี่มันเนาะมันสี่สองหกเนาะ
ครับ
บ่มาสี่สี่หกไงโอ้ยขาดไปสองแต้มอีกบ่ได้บวกสองไปเป็นสี่สี่หก
<laughs> ครับผม ครับ ไป
ต้อง
ไปสัมมนาจั่งสันมีมีคนให้จักว่าอาจารย์ <laughs> อาจารย์ชายแดนหรือเปล่า
ตอนนี้คนทักอยู่เรื่อยก็ทักแม่นบ่แม่นบ่ก็บ่ปากเลยครับอายเขา
โอ
เรียก้
ครับผม ครับ
เขาบอกเสียงเบาคืออาจารย์แท้ว่ะ
เสียงบอกคืออาจารย์ชายแดนทันทีครับ
บางคน ก็บางคนก็รู้จักอยู่
ครับผม
ที่คุณคุณไปคนไปในหมู่บ้านเดียวกันไปก็ฮู้หมดแหละครับในอำเภอ
โอ้แต่หมู่บ้านรู้อยู่แล้วครับ
ลืมแล้วครับ
ครับผม เอา
งวดงวดที่แล้วบางคนเขาก็ได้อยู่นะเขาบอกบวกไปสองแต้มเขาเขาบอกให้อาจารย์ให้สี่สองหกไปบางคนก็บอกเป็น สี่สามหกสี่สี่หกไปเขาก็มีคนถืออยู่
โอ้ครับผม
เขาซื้อไอ้อะไรพิซซ่ามาให้อยู่สองสามถาดมั้ง
<laughs> โอ้ กินพิซซ่าพร้อมมานี่ <laughs> ครับ
พิซซ่าสองค่าค่าเมื่อยมา
ครับผม เอางวดนี้ก็ตามต่อเด้อครับพี่น้องเพื่อแตกสามตัวครับผมครับ เลขซีเซียนอาจารย์ ครับเก่ามาเชียร์กะสิรบกวนอาจารย์ชายแดนซ้ำนี้เด้อครับผม ครับขอบคุณอาจารย์เด้อครับผม
ครับผม
ครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมครับเลขของอาจารย์ชายแดนเด้อครับพี่น้องครับที่พี่น้องรอคอยก็คือ บ่ว่าจะเป็นเลขซีเซียนหรือว่าเลขโยนลงน้ำหรือว่าเลขดับนี่เด้อครับพี่น้องเดี๋ยวก็มาเชียร์สีอ่านให้ฟังอีกทีหนึ่งครับ หนึ่งพฤศจิกายนครับผม เซียนหนึ่งได้หนึ่งครับพี่น้องเนาะ เซียนสองได้สี่ครับเซียนสามได้สอง เซียนสี่ได้แปดครับ นี่แหละครับพี่น้อง ที่ว่ามาแรงก็คือหนึ่งเด้อครับผม อาจารย์ให้ วิ่งบนหนึ่งครับ วิ่งบนหนึ่งครับ สามตัวบนก็จะมีแปดสี่สอง แปดสี่หนึ่ง แปดสองหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่ง พิเศษแปดแปดหนึ่งครับผม แล้วก็มาเลขหลักร้อยก็คือแปดตัวเดียวเด้อครับพี่น้อง หลักร้อยแปดตัวเดียวครับ หลักร้อยแปดตัวเดียว ปัจนี้เลขสองตัวก็จะมีสี่สอง สี่หนึ่ง สองหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง แล้วก็กันหกแปดไปตัวหนึ่งเด้อครับพี่น้องกันหกแปดตัวหนึ่งครับ สี่สองสี่หนึ่ง สองหนึ่งหนึ่งหนึ่งครับ กันหกแปด เลขโยนลงน้ำครับพี่น้องเนาะเลขโยนลงน้ำหรือว่าเลขดับบนเด้อครับผม เก้าห้าศูนย์สามหกครับ เก้าห้าศูนย์สามหกพี่น้อง เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งไปน้ำกันครับพี่น้องเนาะเลขบนเพิ่นส่วนมากเพิ่นจะดับอยู่ประมาณสามตัวงวดนี้เพิ่นดับห้าตัวได้อครับผม สิอยู่บ่ครับพี่น้องเนาะก็เบิ่งเอาพิจารณาเบิ่งเอาครับผม ก็สิเหลือเลขเกิดครับพี่น้องมีหนึ่ง มีสี่ มีเจ็ด มีแปด ครับผมแล้วก็มี สองครับผม หนึ่งสองสี่เจ็ดแปดครับพี่น้องเนาะอันนี้ ก็มาแชร์เพิ่มเติมให้ได้อครับผมเพราะว่า หักออกจากเลขดับของอาจารย์ เก้าห้าศูนย์สามหกดับบนครับพี่น้องเนาะ มาที่ล่างได้อครับผมเลขล่างวิ่งศูนย์กับหกเด่นหกครับผม อาเด่นศูนย์ครับพี่น้องโทษที่ครับ ศูนย์มีเจ็ดคะแนนครับ วิ่ง ล่างศูนย์กับหกเน้นศูนย์ จับคู่ศูนย์หกศูนย์สี่ศูนย์สองศูนย์เก้า แล้วก็พิเศษหกเก้าครับผม ครับแล้วก็มาที่เลขดับล่างครับผม งวดว่าหันอาจารย์ดับ ซี โบ ยู ได้ครับผม งวดนี้ล่องเบิ่งเป็นแนวทางคือเก่าครับพี่น้องเนาะดับล่าง เจ็ดแปดหนึ่งห้าสามครับ เจ็ดแปดหนึ่งห้าสามเลขดับล่างได้ครับผม เหลือยังล่ะครับพี่น้องครับผม เหลือศูนย์เหลือสอง เหลือสี่เหลือหก เหลือเก้าครับผม นี่แหละครับพี่น้องนะเป็นแนวทางเสียงสวกเสียงดวงเบิงอาจารย์ชายแดนสูตรสี่เซียนครับท้ายคลิปนี้ เก่ามาเชียร์ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีถูกหวยแล้วเงินไปน้ำกันเด้อครับผม ในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกสิบหกสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ